สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทาง หุ้นจีน VIP นะคะทุกคนค่ะวันที่ 21 มกราคม 2567 นะคะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะทุกคนค่ะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ทุกคนค่ะเราไปดูวันที่ 20 ก่อนเนาะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อมาต่อนะคะ วันที่ 20 นะคะจะให้เด่นรอบเช้า 4 และ 3 เด่นรอบบ่าย 5 และ 4 รอบเช้าหลุดพี่น้อง บนมา 2 7 2 ล่าง 0 2 ค่ะพี่น้องค่ะมาเข้าเลขเด่นประจำวันเอาค่ะพี่น้อง7 2 2 7 ค่ะพี่น้อง 0 2 อีกนะคะทุกคนเอาเข้าไปนะคะรอบเช้าหลุดค่ะทุกคน บางท่านตามเลขเด่นประจำวันก็น่าจะได้เนาะพี่น้องเนาะ รอบบ่ายจะให้5และ4บนมา6 6 3ล่าง6 5นะคะทุกคนเด่นมา5เข้าคู่5 6 6 5วันนี้ คู่ตัวเด่นไม่มาสักตัวค่ะทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนรอบเช้าไม่หลุดนะคะ7กับ2แล้วก็2นะคะทุกคนรอบบ่ายหลุดนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อนะคะทุกคนลุ้นต่อวันที่21 มกราคม 2567เนาะพี่น้อง มาดูค่ะ วันที่21นะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ1นะคะทุกคนความน่าจะเป็นนะคะเดี๋ยวใจจะจับคู่ให้ดูนะคะ25 24 21 26 27 20ค่ะพี่น้องค่ะ1นะคะ11 15 14 16 17 10ค่ะพี่น้องค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่5และ4นะคะมาดูคู่ความน่าจะเป็นไปพร้อมๆกันนะคะ52 51 56 53 54 59ค่ะ4นะคะทุกคน42 41 46 43 48 49นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าคะชอบก็ตามนะคะพี่น้องไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะมาดูนะคะทุกคน เด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ1เด่นรอบบ่ายอยู่ที่5และ4นะคะใจจะจับคู่ตัวเด่นให้เนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าท่านไหนไม่ชอบก็ให้รอดูท้ายคลิปนะคะใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นก่อนค่ะ2 1 5 4นะคะ2 5 2 4 2 1นะคะ1ก็1 5 1 4นะคะทุกคน รอบบ่ายนะคะ5กับ4 5 2 5 1 5 4นะคะ4ค่ะ4 2 4 1นะคะทุกคนนี่คือคู่ตัวเด่นนะคะระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายเด้อพี่น้องค่ะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน อาทิตย์นะคะอยู่ที่เลข1และเลข6เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะทีนี้ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะทุกคนเหลือรอบละ4คู่นะคะเรามาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ1เด่นรอบบ่ายอยู่ที่1และ6นะคะทุกคนเป็น2 1 2 6นะคะทุกคนวันนี้ติดคู่ตัวเด่น2 1 1 2เนาะพี่น้อง1นะคะ1116ติดเลขเบิ้ลประจำวันกับเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะทุกคน5กับ4รอบบ่ายนะคะแล้วก็เลขเด่นประจำวัน1และ6เป็น5156ติดคู่ตัวเด่น5115นะคะทุกคนค่ะ4นะคะ4146ติดคู่ตัวเด่น4114เนาะพี่น้องเนาะชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยทุกคู่เด้อพี่น้อง ให้ไปกลับน้ำเด้อค่ะเด้อไปแล้วให้กลับพี่น้องค่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับหวยหุ้นจีน VIP วันที่ 21 มกราคม 2567 ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะทุกคนใครไม่ชอบนอกเหนือ จากคู่ตัวเด่นก็สามารถเลือกได้เลยหรือจะจับใหม่ได้เลยก็แล้วแต่ชอบเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคปันหมานสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ